สวัสดีค่ะ วันนี้แอดก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกัน สำหรับใครที่ชอบเล่นหวย วันหวยออกควรใส่เสื้อสีอะไร งวดนี้มาแน่แค่ใส่ให้ถูกสีค่ะ เคล็ดลับเสี่ยงโชคในวันหวยออก หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเรื่องของสีมงคลมีอิทธิพลในการเสี่ยงโชคมากเพียงใด และกับการเล่นหวยการเสี่ยงดวงที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดในราคาที่ไม่แพง ไม่ว่าคุณจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือเล่นหวยออนไลน์ก็ตาม เราก็มีเคล็ดลับที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเอาเลขเด็ดหรือหาซื้อมาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ เลขจากอายุคนดังในประเทศไทย รวมถึงเลขจากนายกรัฐมนตรีไทยของเรา เลขจากต้นตะเคียน เลขจากวัดไอ้ไข่ และเลขดังจากแหล่งเสี่ยงโชคต่างๆ หากคุณพร้อมที่จะเสี่ยงเราก็จัดไปเลยค่ะ การเลือกสีเสื้อผ้าดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่งมงาย ส่วนตัวก็ไม่เคยปฏิเสธแต่อย่างใด เนื่องจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวแล้วจบไป โดยส่วนตัวแล้วแอดก็ถูกหวยบ่อย แต่ไม่ได้ถูกทุกงวดนะคะ แต่แอดแค่อยากจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆสำหรับสายมูเตรู คอหวยที่รักในการเสี่ยงโชค ได้นำมาลองใช้กันดูบ้างค่ะ โดยให้สวมใส่สีเสื้อตามวันหวยออก เช่น วันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกของเดือนนั้นๆ ตรงกับวันอะไร ให้ใส่สีนั้นเพื่อเสริมความเฮงความปัง ช่วยให้ลาภลอยวิ่งมาหาอย่างอธิษฐานจิตไว้ ขอแนะนำสำหรับนักเสี่ยงโชคมือใหม่นะคะ ที่อยากจะลองซื้อลอตเตอรี่ ให้ซื้อติดมือไว้สักใบสองใบเพื่อลุ้นโชคกันค่ะ ถ้าหวยออกวันจันทร์ สีที่ควรหยิบมาใส่มากที่สุดก็คือสีม่วง เพราะสีม่วงเป็นสีแห่งโชคลาภ เงินทองสำหรับวันจันทร์ค่ะ และสีที่ควรเลี่ยงเป็นสีอับโชค สีกาลากินีก็คือสีแดง อย่าหยิบมาใส่เด็ดขาดเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นจะไม่ถูกหวยในวันนั้นค่ะ ต่อไปเป็นสีเสื้อสำหรับวันอังคารนะคะ ถ้าวันนั้นหวยออกตรงกับวันอังคาร ให้หยิบสีส้มมาใส่นะคะ เพราะว่าสีส้มเชื่อกันว่าเป็นสีแห่งโชคลาภ เป็นสีแห่งเงินทองสำหรับวันอังคารค่ะ และสีที่ควรหลีกเลี่ยงมากที่สุด เนื่องจากเป็นสีกาลกินี และเป็นสีอับโชค ก็คือสามสีนี้นะคะ สีเหลือง สีขาว และสีครีมค่ะ อย่าใส่เด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่มีโชคในวันนั้นค่ะ สำหรับวันพุธนะคะ หากวันนั้นหวยออกตรงกับวันพุธ ให้หยิบสามสีนี้มาใส่ นั่นก็คือ สีดำ สีน้ำตาล แล้วก็สีเทาค่ะ เชื่อกันว่าสามสีนี้เป็นสีแห่งโชคลาภ สีแห่งเงินทอง ประจำวันพุธนั่นเองค่ะ และสีเสื้อที่ไม่ควรหยิบมาใส่ในวันพุธ นั่นก็คือสีชมพูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชมพูเข้มชมพูอ่อนสีบานเย็น อย่าหยิบมาใส่เด็ดขาดเลยนะคะ เนื่องจากสีชมพูเป็นสีกาลกินี และสีอับโชคในวันพุธนั่นเองค่ะ ส่วนวันพฤหัสบดี สีที่ดีที่สุดในวันนี้ นั่นก็คือสีแดงค่ะ สีแดงเชื่อกันว่าเป็นสีแห่งโชคลาภ สีแห่งเงินทอง ประจำวันพฤหัสบดีค่ะ ส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยงมากที่สุดในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสีม่วงค่ะ เพราะสีม่วงเป็นสีกาลกินีและเป็นสีอับโชคค่ะ อย่าหยิบมาใส่นะคะ ในวันพฤหัสห้ามหยิบสีม่วงเด็ดขาดค่ะ มาต่อกันที่วันศุกร์นะคะ สีที่ดีที่สุดของวันศุกร์นั่นก็คือสีชมพูนั่นเองค่ะ สีชมพูเป็นสีแห่งโชคลาภและเงินทอง เป็นสีมงคลสำหรับวันศุกร์นะคะ ส่วนสีที่เป็นกาลกินี เป็นสีอับโชค อย่าได้ใส่เด็ดขาด นั่นก็คือสามสีนี้นะคะ สีดำ สีน้ำตาล และสีเทาค่ะ อย่าหยิบสามสีนี้มาใส่ไปซื้อหวยในวันศุกร์เด็ดขาดนะคะ ไม่เอาไม่ทำค่ะ ส่วนวันเสาร์นะคะ ถ้าหวยออกวันเสาร์ให้เลือกหยิบสีที่เป็นมงคลสำหรับวันเสาร์ นั่นก็คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินค่ะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเป็นสีแห่งโชคลาภและเงินทองค่ะ สีสองสีนี้เป็นสีมงคลสำหรับวันเสาร์นะคะ ส่วนสีที่เป็นกาลกินี สีอับโชค นั่นก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ วันเสาร์ก็ให้เอาสีเขียวแขวนไว้ที่เดิมเลยค่ะ แล้วหยิบสีฟ้าสีน้ำเงินมาใส่แทนค่ะ มาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือวันอาทิตย์ค่ะ หากเพื่อนๆอยากจะถูกหวยในวันอาทิตย์ ก็ให้เพื่อนๆหยิบสีเขียวมาใส่ค่ะ เพราะสีเขียวเป็นสีแห่งโชคลาภและเงินทองค่ะ และสีที่อย่าได้หยิบมาใส่เด็ดขาดในวันอาทิตย์ นั่นก็คือสีฟ้าและสีน้ำเงินค่ะ เพราะสีฟ้าและสีน้ำเงินเป็นสีกาลกินีสีอับโชคค่ะ อยากถูกหวยวันอาทิตย์ต้องหยิบสีเขียวเท่านั้นนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่น่าสนใจที่แอดนำมาฝากเกี่ยวกับการเลือกใส่สีเสื้อในวันหวยออก เพื่อเสริมมงคลให้แก่ชีวิต จะได้เป็นการเปิดโชคลาภหรือเปิดทางแห่งการรับทรัพย์นั่นเองค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพัฒถา ดอทคอม นะคะ และที่สำคัญวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่ที่จะมาถึงนี้ หวยออกวันพฤหัสบดีนะคะ หวยออกวันนี้ควรใส่เสื้อสีอะไรดีนะ แล้วคลิปหน้าแอดก็มีสาระดีๆนำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ถูกหวยร่ำรวยทุกคนค่ะ